หากินง่ายแท้เนาะ โอ้ นี่คืองานตึกแหบ้านโคกสะอาดได้ลำลำลำ เพิ่นให้ปลาง่าย เพิ่นเว้า มันดองคือเราจับมาเลย ในด่างเพิ่นได้ ดูบ่ได้ใช้แห เพิ่นได้ปลาค่อแล้ว เสียดกับขาเพิ่นได้ เพิ่นได้ปลาค่อแล้ว เพิ่นสิเอาใส่อันกะลอมไว้แล้ว
บ่มาลง
ได้ตัวเลขเนาะ
เอาขึ้นมานี่มันหนาว
เจ้าตึกแหอยู่บ้านโคกสะอาด โคกสะอาด มีการตึกแห เช้ามื้อนี้ มาเบิดทวารแหยังบ่ได้โต
ยังบ่ได้เลย
<laughs>
มีแต่หินนั่นเนาะ
บ่ฮาวเขาบ่ได้ใส่แหเนาะ อยู่โดนดอกใส่ด่าง เดี๋ยวเขาฮุบ ในป่าฮาว พลังบ่เมื่อแหบ่ตึมเขาบ่พลัง
หนาว หนาว
หนาวติ อ๋อ หนาว
แต่ว่าลักขึ้นก็บ่จักได้ มันก็ได้ปล่อยเข้าป่า
พลังว่าหนาว เพิ่นว่า เพิ่นว่าหนาวเลย
ปลาอยู่ในอันนั้นหลายเนาะ อันปลายกุมภา
ฝรั่งไทยได้ชื่อ เพิ่นชื่อหลังเลย เอิ้นเพิ่นฝรั่งเนาะ ฝรั่งเนาะ คนไทยเพิ่นชื่อหลัง
น้ำเนาะ
แหบ่ถืกเพิ่นเว้า ได้บ่ได้อัน ได้ปลาโดดด่าง ได้ปลาหาว นี่แหละงานตึกแหบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลเนาะ ตอนเช้ามื้อนี้ เฮิงก็ได้ ยังบ่ได้ตึก มาพ้อเขาเจ้าตึกมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายทำให้ผู้ติดตามเบิ่ง เรื่องราวของตึกแหบ้านโคกสะอาดเนาะ
เนี่ย ไข่เต็มท้องแล้ว
คุณมีการจกหัวจกฮูได้ หัวหน้าตาแล้วเขาเจ้าจก ยังบ่ย่านนะ แมคโครจกห้วยได้ บริเวณบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล มีการจกห้วยจกฮูเดี๋ยวมื้อนี้ หลายมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้วล่ะ สี่มื้อแล้วเขาเจ้าจกห้วย บริเวณบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล ใช้แมคโครจกจะได้ผม เฮ็ดให้ห้วยเลิกกว่าเก่า